4 เมษายน 2564 ครับ มาซอกแซกที่งานว่าวประจำปีของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ มีว่าวสวยๆเยอะแยะเลยครับ งานว่าวประจำปีของอบจ.สุราษฎร์ธานีครับผม ซุ้มอาหาร
ลูกอย่าห่างเขา
เดินมาก่อนเดี๋ยวไปเดี๋ยวตาม
เดี๋ยวดู หาดนายอำเภอครับ ที่นี่เขาเรียกหาดนายอำเภอครับ